จากกรณีที่นายณัฐวุฒิใสยเกื้อได้โพสต์ผมคิดแบบนี้คงไม่มีใครมาว่าพูดกับชนชั้นนำเจ้าของใบอนุญาตที่ไหนผมพูดกับประชาชนซึ่งมีสิทธิ์เห็นด้วยหรือเห็นต่างถ้าการพูดอะไรแบบนี้เป็นการพูดกับชนชั้นนำเสียหมดพรรคการเมืองหนึ่งที่ต้องคดีแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองซึ่งผมแสดงจุดยืนไปแล้วว่าไม่เห็นด้วยทั้งการยุบพรรคและการเล่นงานกันด้วยข้อหานี้แต่พรรคนั้นลบนโยบายเรื่องนี้ออกจากเว็บไซต์และไม่มีการนำกลับมาอีกเลยไม่รู้เป็นการพูดกับประชาชนหรือสื่อสารกับใครคุณเจี๊ยบอมรัตน์โชคประมิตรกุลได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ถึงกรณีนี้ว่าไม่น่าเชื่อว่านักโต้วาทีอย่างนายณัฐวุฒิใสยเกื้อจะเมาตำแหน่งที่ปรึกษา นายกจนลืมไปว่าเหตุการณ์ที่พรรคก้าวไกลจำเป็นต้องลบนโยบายแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองออกจากเว็บไซต์เป็นการทำตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแทนที่จะร่วมมือกันแก้รัฐธรรมนูญให้สำเร็จเพื่อจำกัดขอบเขตอำนาจศาลที่เลือกเอาเรื่องแบบนี้มาพูดตีกินเนียนๆไปวันๆก็แค่พอให้คุ้มค่ากับอาหารเม็ด ไม่ใช่แค่หมดราคาแต่น่าสมเพช
ในเรื่องของอะไรฮะจะยึดอำนาจทหาร โดยการไปแก้พรบจัดระเบียบกระทรวงกลาโหม นะ จัดระเบียบกองทัพแบบพูดกันง่ายๆ จะยึดอำนาจในการแต่งตั้งนายพลเอง โดยผ่านครม.ในการแต่งตั้งนายพลเข้าไปมีอำนาจในกองทัพ โอ้ยเรื่องนี้เรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่มากๆคุณหนูอนุทินชาญวีรกูลกลับ ออกมาพูดเต็มๆเลยว่าภูมิใจไทยไม่เห็นด้วย พลังประชารัฐแน่นอนฮะ ท่านปิยะตะวิชัยก็ออกมาคัดค้านเต็มที่ในการที่จะไปก้าวก่ายแทรกแซงอำนาจของทหาร นะไม่ให้ยึดอำนาจ คุณหนูอนุทินบางช่วงบางตอนก็ให้สัมภาษณ์สื่อ แล้วก็บอกว่าคุณจะไปแก้ยังไงเวลาเขายึดอำนาจเขาก็เขาก็ปรับเปลี่ยนได้หมดเพราะฉะนั้นเปล่าประโยชน์ที่จะไปแก้ นะครับนะทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าพอข่าวเนี่ยทัวร์ลงเรื่องการยึดอำนาจทหารเนี่ย ภูมิธรรมเวชยชัยเอายังไงต่อภูมิธรรมบอกไม่ใช่จุดยืนของพรรคเพื่อไทยที่จะยึดอำนาจทหารหรือแก้ระเบียบกระกระทรวงกลาโหม เอา ภูมิธรรมก็บอกว่าเป็นความคิดของประยุทธ์สสพรรคเพื่อไทยที่จะยื่นไปไม่ใช่เป็นจุดยืนของพรรคเพื่อไทยนะในการแก้พรบ กระทรวงกลาโหม จัดระเบียบกองทัพเอ้า กลับหัวเรือไม่ทันอีกแล้ว คุณดูสิโดดไปโดดมาผมถามว่าสิ่งที่ผมพูดเดี๋ยวผมยกเมฆมาพูดไหมไม่ใช่ สิ่งที่ผมพูดคือสิ่งที่ ภูมิธรรมให้สัมภาษณ์กับสื่อ แล้วเขาก็ตีแผ่กันไปนะทั่วโลกโซเชียลผมถามว่ามันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ รัฐบาลเหมือนจิงโจ้อะโดดไปโดดมาโดดไปโดดมากลิ้งไปกลิ้งมาถูกต้องฮะ แล้วข้อเท็จจริงยังไงอ่ะ ประชาชนก็ตามไม่ทัน นะครับ ผมถึงบอกว่า ถ้าทำกันอย่างนี้เนี่ย โอนอำนาจให้ครม.ในการแต่งตั้ง นายพลเนี่ยมันเท่ากับยึดอำนาจทหารนั่นแหละ แล้วคุณจะไม่ยอมรับได้ยังไงนี่คือภูมิธรรมออกมาปฏิเสธเลยนะว่าไม่ได้เป็นจุดยืนของพรรคเพื่อไทย นะเป็นแค่สสชื่อประยุทธ์สสพรรคเพื่อไทยจะยื่นอ้าวไอ้ภูมิธรรมก็จบไปละ พอมาวันนี้วิสุทธิ์ยืนยัน ว่าจะเดินหน้าวิสุทธิ์คือประธานวิปฝ่ายรัฐบาลวันนี้นะ วันที่สิบเนี่ยยืนยันว่าจะเดินหน้าในการแก้พรบจัดระเบียบกองทัพให้ได้ และจะเอาเข้าครม.เร็วๆนี้เอ้า เฮ้ยผมถึงบอกว่ามันอยู่บ้านเดียวกันหรือเปล่าวะเนี่ย มันอยู่ที่เดียวกันหรือเปล่าวะเนี่ย คุณเข้าใจสิ่งที่ผมต้องการสื่อไหม แล้วอย่างนี้จะให้ประชาชนยึดโยงกับใคร จะให้ประชาชนยึดโยงกับใคร คือผมงงมากเลยอ่ะคือสิ่งที่ผมอ่านเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่เป็นเป็นข่าวที่แบบ นะครับ นะแชร์กันในโลกโซเชียลเนี่ยแหละนะแล้วผมก็รู้ว่าในเรื่องของข่าวการเมืองผมวิเคราะห์ข่าวการเมืองมานะ หกเจ็ด ปีแล้ว นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมไม่มั่วหรอก นะครับนะเพราะไอ้ถ้ามั่วเนี่ยผมไม่เอามานั่งวิเคราะห์หรอกนะแต่สิ่งที่ผมพูดเต็มปากเต็มคำได้เนี่ย นะเพราะว่าผมเห็นการสัมภาษณ์ของสองบุคคลนี้แล้วเนี่ยมันเกิดเกิดคำถามขึ้นในใจเลยเฮ้ยสรุปแล้วเนี่ย จะยึดอำนาจทหารไม่ให้ปฏิวัติ รัฐประหารจริงหรือไม่วันนี้เกิดความคลุมเครืออีกแล้ว นะเพราะสองบิ๊กเพื่อไทยออกมาพูดไม่เหมือนกัน นี่คือสิ่งที่น่าเป็นกังวลมากๆนะ <laughs> เพราะเพราะอะไรเพราะเขามีอำนาจรัฐ นะแต่อำนาจรัฐ คุณทำให้ประชาชนเข้าใจว่าเฮ้ยวันนี้เอาใครมา ตั้งเป็นรัฐมนตรีกลาโหมก็ได้ไม่ต้องเป็นคนรู้อีโหนอีเหน่การเมืองก็ได้นะเอาใครมาตั้งเป็นประธานวิปฝ่ายรัฐบาลก็ได้ไม่จำเป็นต้องมีความรู้หรือมี หัวสมองเรื่องการเมืองก็ได้อย่างนี้ตายเลยนะครับ นะตายเลยเหมือนเหมือน นักวิเคราะห์ทางด้านการเมืองอดีตนักการเมืองมาวิเคราะห์มึงเล่นอะไรกัน สนุกสนานกันเลยทีเดียว เลอะเทอะ ผมบอกได้เลยว่าเลอะเทอะนะวันนี้ ชักเข้าชักออกกลิ้งไปกลิ้งมานะครับถ้าเรื่องไหนที่ทัวร์ลง นะต่างคนต่างดิ้นเอาตัวรอดกันกันไปก่อนเดี๋ยวกลัวทัวร์ลง คำว่าทัวร์ลงคืออะไร พวกคุณอยากรู้ไหมทัวร์ลงคืออะไร อ๋อนายใหญ่ลงดาป่ะ คุณเห็นไหม อดีตรัฐมนตรีที่นายใหญ่ลงดาบเพราะทัวร์ลงที่ต้องออกมาดิ้นและกลับหัวเรือ อย่างคุณหมอชลน่านน่ะ ที่บอกว่า มันเป็นเทคนิคในการหาเสียงตอนแรกก็นั่งเป็นรัฐมนตรี สาธารณสุขอยู่ดีๆ คุณดูสิครับ พอบอกว่าการ หาเสียงของพรรคเพื่อไทยเป็นเทคนิคให้ได้มาซึ่งคะแนนเสียงหลุดเก้าอี้รัฐมนตรีทันที นี่คือทัวร์ลง ทัวร์ลงประชาชนทัวร์ลงไม่พอนายใหญ่ลงดาบ วันนี้ ภูมิธรรมดิ้นพลาดเลยกลับหัวเรือไม่ทันเพราะกลัวนะ มันกลัว กลัวหมดอะ เพราะฉะนั้น คุณต้องเข้าใจนะ <laughs> วันนี้เราดูอาการออกมันเหมือนมวยอะนะรัฐบาลชกกับฝ่ายค้านอยู่บนเวทีไอเราเนี่ยเป็นผู้ชมเราจะมองออกเลยว่ามวยเนี่ยมันเริ่มเป็นต่อหรือเริ่มเป็นรอง เราจะเห็นเลยว่าอาการมวยเป็นยังไง เราวิเคราะห์ได้ชัดเจนอะนะครับเพราะเราเป็นคอมวยเช่นเดียวกับ คอการเมืองอะ มันวิเคราะห์ได้ชัดเจนนะครับว่าวันนี้คุณออกอาการหรือเปล่าคุณเซไหมคุณโกหกประชาชนไหมคุณปิดบังอะไรไว้อยู่ นะคำถามต่างๆเหล่านี้นะผมถึงบอกว่า เฮ้ย ขนาด นะครับการแก้พรบ จัดระเบียบ นะครับกระทรวงกลาโหมเนี่ยคุณยังโยนยิ่งกว่าลูกบอลขนาดนี้ ทัวร์มันลงแล้วไง พรรคร่วมรัฐบาลเขาไม่เอาด้วย พรรคพลังประชารัฐเนี่ย นะครับ ท่าน ปิยะตะวิชัยก็ไม่เอาด้วยก็ออกมาเสียงแข็งว่าเรื่องนี้เฮ้ยจะไปก้าวก่ายกองทัพได้ยังไง นะคุณทำดีคุณจะกลัวอะไรว่าทหารจะมายึดอำนาจ คุณบริหารดีนักการเมืองดีตรงไปตรงมามันจะมีเหตุผลอะไรให้ทหารออกมายึดอำนาจ นี่คือคำถามที่เฮ้ย มันก็ถูกต้อง ถ้ารัฐบาลบริหารดี ไม่มีจุดที่ตำหนิหรือโอ้โหมันพูดกัน ภาษาคนก็ไม่รู้ฟังแล้วเนี่ย ทหารจะยึดอำนาจได้ยังไง นี่นะครับ ผมถึงบอกว่า มันต้องถึงจุดจุดหนึ่งอะนะซึ่งมันไม่ไหวแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นต้องกลัวหรอกครับ นะครับไม่จำเป็นต้องกลัวหรอก และไม่ต้องไปแตะหรอกนะฮะพรบเอเอจัดระเบียบนะ ของกระทรวงกลาโหมเนี่ยนะฮะ นะครับ วันนี้ออกมาโยนกันไปแล้วนะ โยนนะแต่แต่ต้องชื่นชมวันนี้นะชื่นชมคุณหนูอนุทินชาญวีรกูลนะที่ออกมาแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนนะว่าไม่เห็นด้วย ซึ่งอันนี้ชื่นชมนะครับรวมทั้งพรรคพลังประชารัฐด้วยผมชื่นชมนะทั้งที่ก่อนหน้านี้ผมก็ตำหนิติเตียนและวิพากษ์วิจารณ์ภูมิใจไทยวิพากษ์วิจารณ์พลังประชารัฐมาโดยตลอด แต่ถ้าอันไหนที่เขาทำถูกทำควรเนี่ยนะเราก็ต้องชมเราก็ต้องออกมาพูด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญนะเอามาวิเคราะห์หลังจากที่คุณสนธิ ไปยื่นหนังสือที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อวาน ผมไม่ชี้แจงแถลงไขถึงรายละเอียดห้าข้อเสนอแต่ผมสรุปเลยว่านะครับคุณสนธิ ต้องการเรียกร้องอะไร อันนี้คือดอกแรกคุณสนธิบอกของผมจะไม่เกินสามดอก และดอกที่สองผมเชื่อแน่ว่ารัฐบาลต้องชี้แจงแถลงไข เนื้อแท้ของ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ และ เจ ซี สิบสี่ ให้ประชาชนได้รับรู้รับทราบซึ่งผมถือว่ามันเป็นเรื่องที่เคลียร์นะ ถ้าชี้แจงก็เคลียร์ประชาชนอย่างเราจะไม่ต้องเดา ไม่ต้องวิเคราะห์ไป นะต่างๆนานาผมถือว่าเป็นประโยชน์กับชาติบ้านเมือง นะประชาชนก็ไม่แตกแยกและเข้าใจในทิศทางเดียวกัน นะครับ นะ เออ ผมไม่มั่นใจความแรงเอ่อความแค้นส่วนตัวหรือเปล่านะ แต่ในเมื่อมันมีโจทย์มาให้แก้เนี่ย และเป็นสิ่งที่รัฐบาลต้องอธิบายเนี่ย กับประชาชนซึ่งเรื่องนี้มันกระทบกับประชาชน ผลประโยชน์คนไทยทั้งประเทศเพราะฉะนั้นมันเป็นหน้าที่ของรัฐบาล เราจะมองไปในมุมของความแค้นส่วนตัวระหว่างคุณสนธิกับคุณทักษิณอันนั้นก็อีกมุมมองแต่ในมุมมองของผมผมไม่ได้มองในจุดตรงนั้นผมมองว่า เรื่องที่ผมวิพากษ์วิจารณ์ ถ้าไม่ได้กระทบผลประโยชน์สังคมประเทศชาติบ้านเมืองผมก็ไม่พูดนะครับผมก็ไม่พูด สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ เออนะเพราะฉะนั้นเวลาผมพูดเนี่ยนะ เสมอละครับถ้าเป็น เอฟ ซี ที่ติดตามผมมานานเนี่ยก็จะรู้ว่าผมเอาข้อเท็จจริงจริงๆเนี่ยมาพูดไม่ได้ยกเมฆมาพูดไม่ได้ปั่น นะ ผมวิเคราะห์ไปอะไรที่มันจะเกิดขึ้น นะในอีกไม่กี่เพลาข้างหน้าซึ่งคุณก็คอยดูว่าผมวิเคราะห์ผิดไหม อย่างยื่นห้าข้อเสนอจะมีสักกี่ข้อเสนอที่รัฐบาลรับนะครับในส่วนของคุณสนธิและถ้าไม่รับทั้งห้าข้อ ถ้ามันเกิดมวลชนวันนี้ผมถึงบอกว่ารัฐบาลตั้งรับนะครับม็อบแล้ว วางแผนตั้งรับม็อบแล้ว นะคุณ คุณ จะเชื่อหรือไม่เชื่อนี้ผมวิเคราะห์ก็แล้วแต่คุณนะครับแต่รัฐบาลตั้งรับม็อบ และผมก็วิเคราะห์ต่อไปว่าในเรื่องของข้อเสนอไม่รับทุกข้อ ไม่รับทุกข้อ และเป็นชนวนในการที่จะให้คุณสนธิปล่อยหมัดเด็ดนะครับออ ดอกที่สองออกมานะครับเอ่ออีกไม่กี่วันเนี่ยเพราะคุณสนธิขีดเส้นตายสิบห้าวัน นะครับสิบห้าวัน อันเนี้ยต้องคอยดูกันเพราะฉะนั้น นะครับวันนี้ ผมพูดผมพูดตรงๆนะ กับการที่การเมืองจะไปแทรกแซงกองทัพวันนี้ผู้นำเหล่าทัพทั้งหลายผบทรผบทบผบทอเนี่ยนะ เออเขาไม่ยอมนะ วันนี้เสนากลาโหมเนี่ย ทหารทั้งหมดนะฮะ แต่มีพลเรือนเนี่ยก็คือคุณอ้วนภูมิธรรมเนี่ย นั่งเป็นรัฐมนตรีกลาโหมคนเดียวนะ เวลาจะมีมติอะไรที่ถกกันใน เสนากลาโหมเนี่ยนะ ทหารเนี่ยเขามีอำนาจนะครับ นะเป็นแค่รัฐมนตรีกลาโหมนั่งหัวโต๊ะเนี่ยแทบไม่มีอำนาจอะไรเลยนะ นะครับผมจะบอกให้เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ผู้นำเหล่าทัพเนี่ย ทั้งสี่เหล่าทัพเขาเห็นพ้องต้องกันกันอยู่แล้ว ไม่ใช่วันนี้พอมีใครมานั่งเป็นหัวการเมืองเขาก็ให้เกียรตินั่นแหละแต่ถ้ามาคาบลูกคาบดอกเนี่ย นะ บรรดาผู้นำเหล่าทัพเนี่ยตรงไปตรงมาเนี่ยนะครับจะบัญชาการอะไรเขาไม่มองเห็นหัวรัฐมนตรีกลาโหมนะผมบอกให้ นะครับ ยิ่งถ้าเป็นรัฐมนตรีกลาโหมที่มาจากพลเรือนเนี่ยนะ <laughs> ไม่ต้องพูดถึงเลย อันนี้พูดตรงไปตรงมานะใครจะรับได้รับไม่ได้นี่อีกเรื่องหนึ่งมันเป็นปัญหาของคุณไม่ใช่ปัญหาของผมนะครับเออ <coughs> สวัสดีครับทุกคนนะครับคุณอนันต์สวัสดีครับ กินแล้วฮะวันนี้โดบกาแฟไปสองแก้วแล้วนะครับ สวัสดีทักทายทุกคนนะครับ เอาวันนี้ผู้นำเหล่าทัพเขาให้ราคาคุณอ้วนภูมิธรรมไหมล่ะ อ้าวจริงไหม คุณต้องเข้าใจในกรณีตัวประกันไทยสี่คนพม่านะ ถ้ารัฐมนตรีกลาโหมมีบารมีพอนะ จบแล้วเรื่องนี้จบแล้ว แต่เมื่อวานยังไงรัฐมนตรีกลาโหมบอกหมดปัญญาแล้ว กับการที่จะเอาคนไทยที่เป็นตัวประกันพม่าจับตัวไปสี่คนกลับเมืองไทยเร็วๆนี้ สื่อก็ถามต่อไปว่า แล้วคนไทยสี่คนจะได้กลับเมื่อไหร่อ้วนภูมิธรรมก็บอกว่าแล้วแต่พม่า อ้าว สื่อก็ถามต่ออีกไปว่าแล้วแต่พม่าแล้วพม่าเขาจะมีห้วงเวลายังไง พม่าเขาเดินเอกสารกันอยู่ อันนี้ก็เราจะไปก้าวก่ายไม่ได้เป็นเรื่องของพม่าอันแสดงว่าคุณก็ลอยแพคนไทยสี่คน คุณก็บ่มีไกด์บ่มีอำนาจ บ่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยมีทั้งที่ตัวเองนั่งเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยนะ ผมถามว่าคนไทยทั้งประเทศฝากความหวังไว้กับคนคนนี้ได้ยังไง เป็นรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ย พูดไปต่างประเทศไม่ต้องเอาแถบยุโรปอเมริกาที่เขาจะฟังคุณหรือไม่ฟังนี่ประเทศเพื่อนบ้านเขายังไม่ฟังเลย เขายังไม่ให้ราคาเลย เขายังไม่เกรงใจเลย แล้วนับภาษาอะไรคุณจะไป ตกลงการค้าการขายแค่เรื่องเนี่ยปัญหาเล็กๆน้อยๆคุณยังเคลียร์กันไม่ได้ นี่ผมถึงบอกว่ามันหมดปัญญาถึงขนาดนั้นเลยเหรอ นะครับ นะ คือวันนี้เนี่ยครับพี่น้องคือด้วยความเคารพ ด้วยความเคารพ คือเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยคนไทยเนี่ยสี่คนเนี่ยโดนจับไปเนี่ยคุณต้องมี action มากกว่านี้อย่างน้อยไปเยี่ยมคนไทยนะขอให้เยี่ยมไหม <laughs> ถ้ารัฐมนตรีกลาโหมไปเยี่ยมมันต้องให้เยี่ยม นะครับเอ่อไปให้กำลังใจ ครอบครัว ที่ นะครับเสียชีวิต เกิดจากที่ทหารพม่ายิงเรือประมงไทยเยี่ยงเรือโจรสลัด ไปให้กำลังใจไปเยียวยาความรู้สึก โดยเฉพาะตัวนายก ต้องลงไปเพราะเป็นปัญหา บอบบางความรู้สึกระหว่างประเทศยิ่งครอบครัวผู้สูญเสียแต่นายกดันไปเซลฟี่ถ่ายรูปพักผ่อนวันหยุด ผมถึงบอกว่าวันนี้เนี่ย กับการที่จะเป็นคนของประชาชนเนี่ยหรือเป็นคนการเมืองเนี่ย เวลามันต้องอุทิศให้ประชาชนจริง นะครับอย่าให้เป็นขี้ปากอย่าให้ประชาชนวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่รู้กาลเทศะ วางตัวไม่เป็น นะไม่รู้เรื่องอะไรเลย นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ มันจะสะท้อนให้เห็นว่า อ้าว แย่แล้ว แย่แล้วจริงๆนะครับ มันจะเยียวยาได้หรือไม่ จะแก้ไขได้หรือเปล่า สำหรับผู้นำเรา ก็ว่ากันไปตามเรื่องแล้วครับ เพราะสิ่งที่ผมเอามาพูดเนี่ยมันเป็นคำวิพากษ์วิจารณ์ของประชาชนอีกมุมมองหนึ่ง ต่อตัวผู้นำหนึ่งเดียวของประเทศไทย กับท่าทีของรัฐมนตรีกลาโหม ซึ่ง ถ้าพูดกันภาษาชาวบ้านก็คือ หมดน้ำยาจริงๆนะครับหมดน้ำยาจริงๆไม่สามารถทำตัวเป็นที่พึ่งของคนไทยได้เลย วันนี้พม่าจะทำยังไงกับคนไทยจะ ยัดข้อหาอะไรให้ก็สุดแท้แต่ ชะตากรรมของคนไทยสี่คนแล้วล่ะ คือวันนี้เนี่ยต้องตามชะตากรรมจริงๆนะรัฐไทยเป็นที่พึ่งให้กับคนไทยไม่ได้ ผู้นำไทยไม่ต้องห่วงเลยไปถ่ายเซลฟี่อยู่ คือมันมาถึงจุดนี้ได้ยังไง ประชาชนส่วนมากตอนนี้วิพากษ์วิจารณ์ไปในทิศทางแบบนี้ นะครับ เออ นะครับ เนี่ยผมถึงบอกว่า พอเอาเข้าหน้าสิวหน้าขวาน ถ้ารัฐบาลเป็นที่พึ่งประชาชนไม่ได้ มันจะสะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพรัฐบาล ว่ามีความสามารถมากน้อยขนาดไหนวันนี้คุณไม่ต้องมีศักยภาพที่จะต้องไปตกลงธุรกิจการค้ากับต่างประเทศหรอกเอาปัญหาแนวตะเข็บชายแดนคุณแก้ให้ได้คุณยังเอาตัวกันไม่รอดเลย นะนับภาษาอะไรคุณจะไปต่อรองให้มีอำนาจเหนือ นะครับในเรื่องของธุรกิจเหนือคู่แข่งเหนือประเทศเพื่อนบ้านเหนือประเทศในแถบอเมริกาและยุโรปได้ยังไงในเมื่อการต่อรองเล็กๆน้อยๆคุณยังเป็นเบี้ยบ่อนรองเบี้ยประเทศเพื่อนบ้านเลย คุณจะเอาความเก่งชันฉลาดที่ไหนไปตกลงธุรกิจการค้า ดึงนักลงทุนต่างประเทศเข้ามารังแต่เสียผลประโยชน์ชาติบ้านเมือง นี่คือสิ่งที่อยากจะเอามาพูดเอามาวิเคราะห์ให้พวกเราฟังนะครับ เออ ใครคิดไม่ได้ก็ ก็ก็ก็ไม่รู้ล่ะก็แล้วแต่แล้วกันผมไม่ได้บอกให้ให้เชื่อนะ ในสิ่งที่ผมพูดนะแต่ว่าอยากให้รับรู้รับทราบว่าสิ่งที่ผมพูดคือข้อเท็จจริง นะครับคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง นะครับเอ่อส่วนใครจะชอบหรือไม่ชอบอีกเรื่องหนึ่ง นะครับเออ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะ ใน TikTok สี่ห้าร้อย คนนะครับใน Facebook ก็โดนปิดกั้นสุดชีวิต นะครับแต่ผมไม่ใน Facebook ด้วยความเคารพผมไม่เห็นคอมเมนต์ใครจริงๆนะครับ นะเพราะว่า <laughs> มันปิดกั้นขั้นสูงสุดจริงๆต้องต้องต้องขอประทานโทษที่ไม่ได้ทักใครเลยนะครับอ่าไม่ได้ทักใครเลย <coughs> นะครับเช้านี้หัวข้อสำคัญสำคัญตรงนี้และผมก็วิเคราะห์ยาวไปว่ารัฐบาลกำลัง ทำการบ้านตั้งรับม็อบอย่างเต็มที่แล้ว นะแล้ววันนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกผมคิดว่ามีคนที่เขาไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลเยอะอยู่พอสมควรก็ติดตามกันแล้วนะครับนะว่ามันจะใช้กระบวนการหรือวิธีการเลียนแบบการปราบม็อบของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์มาใช้ในรัฐบาลชุดนี้หรือไม่นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะวิเคราะห์ในไลฟ์สดต่อไปว่าเขาจะทำยังไงนะเพราะฉะนั้นในไลฟ์นี้ผมก็วิเคราะห์โยนไว้นะให้ทุกคนคิดว่าวันนี้เขาตั้งรับรัฐบาลตั้งรับม็อบแล้วนะส่วนวิธีการจะตั้งรับยังไงในไลฟ์หน้าเดี๋ยวเรามาพูดกันนะครับเอ่อ สวัสดีนะครับ วันนี้ผู้นำแทบที่จะลอยตัวอยู่เหนือปัญหาหรือไม่ ผมคิดว่า ท่าทีของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย คือถ้าไม่ไขลานเขาก็ไม่เดินนะเออ นะถ้าไม่กระตุกเรื่องไหนเขาก็ไม่พูด เอาอย่างนี้ดีกว่า นะครับทั้งที่คนไทยทั้งประเทศรอฟังผู้นำเขาคนเดียวนะ รอฟังผู้นำข้อเท็จจริงต่างๆเนี่ยในเรื่องสำคัญสำคัญเนี่ยเขารอฟังจากปากผู้นำทั้งนั้นน่ะ นะเขาไม่อยากมาฟังจากอ้วนภูมิธรรมหรอกพูดกันง่ายๆ นะคนไทยไม่อยากรอฟังจากวิสุทธิ์ ประธานวิปฝ่ายรัฐบาลหรอก ถูกต้องไหมเขาอยากฟังจากปากผู้นำของเขาแค่คนเดียวแต่วันนี้ในเมื่อผู้นำ ลอยตัวอยู่เหนือปัญหาหรือไม่นะครับไขลานไม่ไขลานไม่เดินเนี่ย ผมก็ไม่รู้จะสุดจะพูดยังไงอ่ะพี่น้องเข้าใจผมไหม เพราะอะไรเพราะทุกอย่างเขาไม่มีท่าทีอะไรเลย พูดพอเป็นน้ำจิ้มพออ๋อ เอ่อเรื่องพม่า จับตัวคนไทยก็เดี๋ยวมอบให้รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องจัดการนะอืมนะครับ เอ่อส่วนรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวดิฉัน จะไปอ่านดูอีกทีนึงแต่ประเด็นคือคนไทยเขาไม่ได้อยากรู้โมเมนต์ตรงนั้นไหมเขาอยากรู้ว่าในมุมมองของผู้นำเขาเขาจะจัดการยังไงไม่ใช่อะไรก็มอบหมายให้รัฐมนตรีนะเข้าใจว่าแต่ละกระทรวงเนี่ย มีหน้าที่รับผิดชอบแต่ order command บางทีมันนอกเหนืออำนาจของเจ้ากระทรวง มันต้องเป็นอำนาจหรือบารมีของผู้นำประเทศอย่างนายกรัฐมนตรีเป็นคนจัดแจงจัดการหรือเขาเรียกว่าลงมาทำเอง คุณเข้าใจใช่ไหมไม่งั้นเขาจะมีนายกรัฐมนตรีไว้ทำไม นี่คือสิ่งสำคัญเพราะมันจะแสดงให้เห็นอะไรรู้ไหมมันจะแสดงให้เห็นภาวะความเป็นผู้นำ ความเด็ดขาด ความมีบารมี นะครับความสามารถ ทุกวิกฤต จะสร้างโอกาส ให้กับคนที่มีความรู้ความสามารถจริงผมพูดเสมอนะแต่ถ้าทุกวิกฤต มันก็สามารถที่จะพิสูจน์คนได้เหมือนกัน ว่าคนนี้เก่งจริงหรือนะครับไม่มีความรู้ความสามารถ ใดๆสักเรื่องหนึ่งเลยมันก็จะได้เห็น นะครับในโมเมนต์ที่เขาเรียกว่าเป็นวิกฤตวิกฤตให้เป็นโอกาสกับวิกฤตพิสูจน์คนคุณเข้าใจไหมววิกฤตเนี่ยมันเป็นโอกาสสำหรับคนมีความรู้ความสามารถแต่วิกฤตก็ฆ่าคนได้เหมือนกัน นะฆ่าคนที่ นะครับไม่มีความรู้ความสามารถ แต่กลับได้รับโอกาสได้รับอำนาจและมีอำนาจอยู่ในมือก็จะได้เห็นเหมือนกันว่าผู้นำคนนั้นมีความสามารถหรือไม่ นะครับเออ มีคนเปรียบเทียบใช่มีคนเปรียบเทียบครับระหว่างนายกรัฐมนตรีเศรษฐากับนายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊ง นะมีคนเปรียบเทียบและเห็นภาพได้ชัดเลยไม่จำเป็นต้องไปเปรียบเทียบนายกประยุทธ์ อืม นะครับ อืม นะครับเปรียบเทียบเห็นเลยอ่ะ <laughs> พอพูดนี่ก็หาว่าไปด้อยค่าคุณอุ๊งอิ๊งอีก